คุณมีอะไรพิสูจน์ไหม ขอผมพูดสายคุณอาณชาหน่อย ผมถึงจะเชื่อคุณ
แม่มาพูดสายกับคุณไม่ได้หรอกค่ะ คุณจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณนะคะ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเลยนอกจากจะขอให้คุณอย่าเพิ่งขายบ้านชุติมันเลยนะคะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออ ฉันกำลังจะกลับไปค่ะ ฉันกลับไปถึงเมื่อไหร่ ฉันจะซื้อบ้านชุติมันคืนจากคุณ ได้โปรดเถอะนะคะคุณชายบุรทัศน์ อย่าเพิ่งขายบ้านของคุณปู่โชติเลยนะคะ นะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เชิญครับคุณชายเชิญเลยครับ เชิญครับ
เออใจเย็นๆก่อนนะคุณกำพล
ไม่ต้องพูดละไม่ต้องพูดละเดี๋ยวขายเดี๋ยวไม่ขายเสียเวลาจริงๆเลย
ต้องขอโทษด้วยครับโอกาสหน้าแล้วกัน
Yes.
ตกลงคุณมาทำอะไรที่นี่กันแน่ครับ
เอ่อ ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับคุณ
คุณนอม คุณนอม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณเข้าไปทำอะไรในบ้านคุณชายทัศน์เนี่ย ตอนนี้ผมติดร่างแหเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดไปแล้ว คุณบอกมาดีกว่าครับ ว่าคุณเข้าไปสืบอะไรในบ้านคุณชายทัศน์ ว่าไงครับ
ฉันเข้าไปสืบเรื่องที่คุณชายทัศน์จะขายบ้านชุติมันค่ะ
โอ้โห นภรได้อย่างนี้เลยเหรอครับ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณพรพันธ์เลยนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องถามอะไรฉันมากเพราะฉันจะไม่บอกคุณ
เดี๋ยวครับ แล้วที่คุณบอกว่าคุณเป็นแม่บ้านประนอมไม่ได้อีกแล้วเนี่ย มันหมายความว่าไงครับ หรือว่าคุณไม่อยากทำงานเป็นแม่บ้านแล้วไปเป็นผู้ช่วยผมไหมล่ะ
คุณแน่ใจเหรอคะ ว่าคุณจะได้ทำงานที่รีสอร์ทเทพสุธา
ถึงผมจะไม่ได้ทำงานที่รีสอร์ทเนี่ย ผมก็กลับไปทำงานกับคุณพ่อผมก็ได้ หรือไม่ก็ขอเงินสักก้อนหนึ่งทำธุรกิจส่วนตัว ไม่เห็นเป็นปัญหาเลยครับ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมคุณชายทัศน์ถึงไม่อยากร่วมงานกับคุณ ก็เพราะว่าชีวิตของคุณได้ทุกอย่างมาง่ายเกินไปไม่เคยจริงจังกับอะไรเลยแล้วคุณชายทัศน์จะไว้ใจให้คุณทำงานด้วยได้ยังไงคะ คุณใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าไม่ผิดหรอกนะคะ แต่คุณก็น่าจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าด้วย
คุณมีธุระอะไรอีก
ผมมีข้อเสนอใหม่ ฟังผมก่อนนะครับอย่าเพิ่งปฏิเสธ
ก็ผมบอกแล้วไงไม่ว่ายังไงเนี่ย ผมก็ไม่ขอรับเงินของพวกคุณ
แต่ถ้าทางเราจะขอร่วมลงทุนโดยไม่ขอเป็นหุ้นส่วน ไม่ขอเป็นกรรมการบอร์ด ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงใดๆทั้งสิ้น คุณชายสามารถซื้อหุ้นคืนเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วคุณมีเงื่อนไขอะไร
ผมขอฝึกงานในโครงการเทพสุธา ผมหมายถึงฝึกงานจริงๆนะครับ และถ้าผมฝึกงานไม่ผ่านเนี่ย คุณชายไม่จำเป็นต้องรับผมเข้าทำงาน
คุณพ่อคุณก็มีธุรกิจตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องเป็นโครงการเทพสุธาล่ะ
และถ้าผมทำงานกับพ่อผมเนี่ย ผมจะพิสูจน์อะไรได้ล่ะครับ
คุณจะพิสูจน์อะไร
ก็พิสูจน์ว่าผมรู้จักใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ผมทำตัวไร้สาระมานานเกินไปแล้ว ผมควรจะเริ่มจริงจังกับชีวิตของผมสักที ผมหวังว่าคุณชายคงให้โอกาสผมนะครับ
เธอไม่มีสิทธิ์มาบังคับให้ฉันเลิกคบใครนะ เพราะตอนนี้ฉันกับเป็นนอมอ่ะเป็นยิ่งกว่าเพื่อนอีก
วันนี้แม้จะเป็นเพียงเพื่อนก็ไม่สำคัญ เมื่อใจให้กัน
ฉันไปหาพรที่ไล่มาแต่อภรไม่ได้อยู่ที่นั่น
หาไม่เจอก็โทรเข้ามือถือสิคะ
โทรไปแล้วแต่อภรปิดมือถืออ่ะ มามานี่มาเดี๋ยวช่วยถือ แล้วนี่เธอรู้ไหมว่าอภรอยู่ที่ไหน
ถ้านภรปิดมือถือเนี่ยก็คงจะประชุมอยู่ ใช่สิ วันนี้นภรเข้าไปประชุมที่กรุงเทพ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกปล่อยให้พี่เนี่ยขับรถตามหาพรทั่วจังหวัดเลย อันนี้ มือถือเข้าอ่ะช่วยรับให้หน่อยดิอยู่ในกระเป๋ากางเกงอ่ะ
พี่นอมโทรมา
ก็รับให้หน่อยสิ รับสิ
ฮัลโหล รอแป๊บนึงนะคะ
ฮัลโหล อ่าใช่น้ำมนต์เป็นคนรับเองแหละ ทำไมต้องตายด้วยฮะ แล้วเรื่องนั้นว่าไงเนี่ย อะไรนะ ไม่ต้องตามแล้วเหรอ เออดีนะเป็นข่าวดีจริงๆเลยเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันจ้ะ ไว้เจอกันอืมโอเควางแล้วน้ำมนต์
อืม เดี๋ยวน้ำมนต์ฝากยกไปวางที่ชมรมหน่อยก็แล้วกัน
อ้าวแล้วเธอจะไปไหนอ่ะ
จะกลับบ้านก็พี่พาจะไปหาพี่นอมไม่ใช่หรอ รีบไปสิเดี๋ยวพี่นอมรอนาน
เราไม่ไปด้วยกันล่ะ
ไม่อ่ะ
ไหนบอกว่าไม่ได้หึงไง ถ้าไม่ได้หึงและไม่ได้คิดอะไรจริงๆอ่ะ เราก็น่าจะเที่ยวด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอ ไปรอฉันที่รถไปเดี๋ยวตามไป
นี่ พี่พานัดพี่นอมที่นี่เหรอ
ใครบอก
ก็ พี่พาดบอกว่าพี่พาดนัดพี่นอม
พี่ไม่ได้นัดสักหน่อย
ก็ พี่พาดจะโกหกน้ำมนต์ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้พูดสักคำเลยนะตัวเองอ่ะพูดเองเออเองทั้งนั้น
แล้ว พี่พาดพาน้ำมนต์มาที่นี่ทำไม
ก็เรายังมีเรื่องที่ยังติดค้างกันอยู่ไม่ใช่เหรอ เรื่องที่พี่แพ้พนันเธอไง อ่ะ ไปสิ ไปสิ เธออยากให้ฉันทำอะไรเธอก็บอกมาเลยนะเพราะนี่เป็นโอกาสเดียวที่เธอจะเอาคืนฉันได้ จะให้ฉันวิ่งรอบไร่เลยไหมล่ะ อ่ะอยากให้วิ่งกี่รอบก็บอกมาเลยดีกว่า นี่น้ำมนต์ เธอต้องการให้ฉันทำอะไรล่ะ
ต้องวันนี้เลยเหรอคะ
แล้วเธอจะยื้อเรื่องนี้ไปอีกทำไมล่ะ
งั้นก็ได้ค่ะ น้ำมนต์ขอให้พี่พาดเลิกเห็นน้ำมนต์เป็นศัตรู เรื่องของผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องนี้ ฉันคงทำตามที่เธอต้องการไม่ได้หรอก
งั้นน้ำมนต์ขอเรื่องอื่นก็ได้ค่ะ น้ำมนต์ขอให้พี่พาดเลิกยุ่งกับพี่นอม เพราะพี่นอมเป็นคนบ้านสอนนาลัยก็เป็นศัตรูกับพี่พาดเหมือนกัน อย่ายุ่งเกี่ยวกับพี่นอมอีก
เพียงแค่มองในตา
เธอไม่มีสิทธิ์มาบังคับให้ฉันเลิกคบใครนะ
เราชอบกัน
เพราะตอนนี้ฉันกับประนอมอ่ะเป็นยิ่งกว่าเพื่อนอีก
สองคนต้อง
และฉันก็ไม่มีวันที่จะเลิกยุ่งกับประนอม
ไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
ทัดนี่ทัดเล่ามาให้ละเอียดเลยนะบอกมาให้หมดเลยนะว่าน้องนิชมนเนี่ยเขาพูดว่ายังไงบ้างแล้วน้องอยู่ที่เมืองนอกใช่ไหมเราจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่เรารู้เรื่องบ้านชุติมันได้ยังไง
ผมก็บอกคุณทางโทรศัพท์ไปแล้วว่าน้องนิชมนของคุณเนี่ยโทรมาขอให้ผมอย่าเพิ่งขายบ้านชุติมันแล้วก็วางสายไปก็แค่นั้นจริงๆ
ทัดแล้วทำไมไม่ขอเบอร์โทรเอาไว้ล่ะใช้ไม่ได้จริงๆเลยอะ